เที่ยวบ้านฟองค่ะมาตีบ้านครัวบ้านตีท้ายครัวบ้านฟอง
แม่งมีแต่หนังสือ
เออเทล
ไม่ได้เก็บหนังสือเลย
Fairy Tail มีถึงเล่มเท่าไหร่
สวัสดีครับ
วันนี้มาทำอะไรครับ
ห้องกูเอง
มาบ้านฟองค่ะ
นี่กูนั่งเล่น เนี่ยที่กูบอกกูเมื่อยอะกูนั่งตรงเนี้ย
เหรอ
แล้วกูใช้เฮียเนี่ยตั้งคอม
นี่ฟองอ่านเรื่องนี้ด้วยเหรอ
อ๋อ
แล้วกูก็นั่งเนี่ย
ทำไฮอ่ะเหรอ
ฟองอ่านเรื่องนี้ด้วยเหรอ
แล้วที่กูบอกกูนอนเล่นกูก็นอนอย่างเงี้ย
ไอ้เหี้ย
อ๋อนี่คือนอนเล่น
โอ๊ย
ไม่ซื้อ
ห้องแม่งแบบเล็กมาก อยากจะเอาเฮียเนี่ยออกตู้เสื้อผ้าเนี่ย
เอาเตียงออก ไปอยู่บ้านเขาไหม
ไป
ไปดิ
โอ๊ย
มีห้องว่างอยู่หนึ่งห้อง
โอ๊ย เจ็บ
ห้องเก็บของเหรอ ห้องนอน เออนึกว่าห้องเก็บของ
ของอ่านแบกเองนะ ของอ่านกาลินนะ
ไม่แต่ถ้าเพื่อนไปก็ให้นอนห้องพักไป ห้องพักไม่มีแอร์ด้วยไม่ติดแอร์ให้ ทีวีมันใหญ่เกินฟ้องเอาออกไป
อืม
เออ
เออฟ้องเอาทีวีออก
จะเอาทีวีออกมันไม่มี
หลังบ้านน่าจะโล่งอยู่นะ
มันไม่มีที่อะ
ลมเย็น ลมเย็นนะ
เมื่อเช้าตอน
ฟ้องเขาอยากได้เป้ปิด
เมื่อเช้าตอนอาบน้ำกูเหงื่อแตกมากเลย
ไหมฟอง
เอาปิดปิด
ฟ้องอันนี้เป้แคร์เหรอ
ได้ทำไมอ่ะ
ทำไมเออ มันคัน
ไม่ฟัง
แต่ฉันคัน
เดี๋ยวเราจะพาไปดูหลังบ้านกันไป
ครับ
ไปหลังบ้านไปหลังบ้านไปหลังบ้าน
หลังบ้าน
เราอ้ามอ้าม
นี่เรามาดูกัน นี่นะครับ นี่คือต้นน้อยหนานะครับ
หรือต้นอีกอย่างหนึ่งต้นบักอะไรครับ
เป็นไงครับเด็กเมืองมาเจอ
บักข้าว
แต่
ความ
บักข้าว
แต่ถ้าเกิดแต่ว่ามันเป็นลูกใหญ่มันจะเรียกว่าใหญ่นา แบบนี้ก็ได้เหรอ
อย่างนี้ก็ได้ นี่มาดูแหล่งเพาะพันธุ์ยุงลายไม่มีอะไร มีแต่ซาก
ทำรายการไหมฟ้องอาบน้ำข้างนอกตรงนี้ปะ
มีซากตัวอะไรก็ไม่รู้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำไม
อันนี้กรุงเทพเรียกรองเท้าแตะที่นี่เรียกอีเกิบ
เรียกเกิบนะครับ
เกือบเกือบ
นี่คือเกิดของกูสมัย
ทำไมมันมีข้างเดียวอ่ะ
ประถม ก็มันตั้งแต่ประถมแล้ว
อ๋อ เท้าใหญ่จัง
แบบทำไมนั้นขาดคู่หนึ่งก็อันหนึงมา featuring กันอย่างนี้นะ
ใช่ คู่กัน mix กัน
featuring
เป็นสไตล์
ตีท้ายครัวบ้านฟอง
อันนั้นน้อยหน่าต้นน้อยหน่า
โอ้ยเนาะแม่มึง
เอ้ย ไม่มีอ่ะ
ขอต้อนรับสู่รายการตีท้ายครัว
ไม่มีแล้ว
แห้งหมดเลยอ่ะ อร่อยนะน้อยน่ะโอ้ยมีลูก
บรรยากาศบรรยากาศก็ดีนะ
ต้องเอาอย่างรถอะ
นึง
เขาเรียกว่าบักมี่
ลูกเล็ก ถ้าไปบ้านกู บ้าบักมี่มัน
เรามา
เออ
ขนุน
บุกบ้านเราบุกบ้านฟอง
ไม่ใช่เขาเรียกว่าอะไรนะ
เราตึงนี้ไม่ออกวะเนี่ย
บักเขียบ
เออบักเคียบ
ปักเขียบ
ตึงไม่เอามาดู
บัก ใช่เหรอ บักเขียบน้อยน่ะ
ไม่ใช่
ดูสิ
ใช่ดิ
ลกไหม
ใช่
โดนงูแน่ โดนงูฉกแน่
เราไม่กลัวงู
ออกมา
บุก
ทำไมทิ้งขยะแบบนี้
หมวกเลย
เรากลัวงู
ทำไมอะ
งูมาแล้วกระโดดเลยนะ เขียนว่าอะไรอ่ะ
อยากกินมะพร้าวเจ้าของบ้านปีนเร็ว
อืม
อุ้ยกล้วย
มะพร้าวแม่งไม่มีขึ้นแล้ว
ไหนลูกไม่เห็นมีลูก
นั่นไงลูกเล็กๆน้ำตาลน้ำตาล
ไอ้ฟ้องทิ้งมีดไว้ตรงนี้
นั่นมีดเหรอ
มีมีดเหรอ
ไหน
กูก็เพิ่งรู้
ไหนว่ามีด
สัญลักษณ์ด้วยมี
เนี่ยเหรอ
ปากพาข้างนอกปากข้างหน้าข้างนอก
รองเท้าแตะก็มีนะ
คันหูไม่รู้เป็นอะไร
ขวดน้ำมันแล้วนั่นนะ
เราสำเนียงนี้มามันก็ไม่ห
ทำไมทิ้งอย่างนี้อ่ะ
แม่ทิ้ง
ายคันเอ้ยคันจริงจากใจคันหูที่เอ้ยยังล่ะเฮ้อ
แล้วไปทิ้งไหนอ่ะ
เกลียดอ่ะ
เสียงมันติดนะเว้ยไอ้สัตว์
เขาอยากกินกล้วยอ่ะ
ก็เริ่ม
เกลียดอ่ะ
มันยังไม่มี
ไปดูหน้าบ้านฟอร์มตอบอ่ะ
อยากกินกล้วยอ่ะ เกี่ยวอะไรกันอ่ะพวกนี้ อะไรเหรอ มันร้องอะไรกันก็ไม่รู้เมื่อกี้
กูโคตรติดอ่ะ
ใครร้อง
แฟรงกี้
มันบ่อย
อันนี้เขาเรียกว่าฝาชี
ประตูด้วยนะปิดประตูด้วยนะ
ฝาซี
เออปิดประตูด้วย
ฝาชี
มันเมี่ยง
งูเข้าบ้านนะ
ปิดประตูด้วยปิดประตูด้วย
ปิดยังไง
ปิดยังไง
เดี๋ยวไม่ใช่
เออ ล็อกอันข้างล่างไว้อย่างเดียว
ต้องทำกับข้าวให้กินหน่อย
แล้วปิดปิงปองตรงนี้แหละเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไหนทอดไข่ให้กินหน่อยสิ
ฟองทำกับข้าวไม่เป็น
ทอดไข่ได้ ทอดไข่ได้
ทำให้กินไหม
เคยอยากกินหมี่โคราช
มือทำ
ไหน
เดี๋ยวเดี๋ยวมีมีคนละนั่นมันเส้น
เส้นอะ
เส้นเล็ก
เล็ก
ก็เขาใช้เส้น
เส้นเล็ก
ปิดไม่ได้อ่ะ
เล็กกันเลนเล็กเส้นเล็กวะ
เขาใช้เส้นมี
เฮ้ยไม่ต้องปิดก็ได้อันเนี้ย
มันแมน
เก็บไว้
ไม่ ก็หมี่โคราชมันใช้เส้นนี้ด้วย แล้วก็มีของภาคใต้ก็มีนั่นบ้านใหญ่
หญิงโคราชชอบกินไข่เต่า
ก็ใช้เส้นเล็กค่ะ
ส่วนฉันจะต้องกินโอเล่
เปาจิ้นชอบกินไข่เต่า
ส่วนจันเจ้าชอบกินโอเล่
เตาบุญ
บ้าส่วนจันเจ้าชอบกินไข่เป็ดเซรั่มมนตาลีไม่เอ้าใช่ปะไม่ใช่ละมั่วละ
หืม โอเล่ก็พอ
เออช่างมันเถอะ
มีเถียงด้วยนะ
ฟ้องก็มีใครนอน
ไม่มีเป็นที่วางเสื้อ
ทำไมไม่มานอนตรงนี้อ่ะ นี่ใครนอนเหรอ
สบาย
ที่วางเสื้อผ้า
เอ๊ะตากล้องมานี่เร็ว จะมาวันนี้จะมารีวิวขนมกันครับ
ขนมอย่างเก่า โอตะฟูเยี่ย
นี่คือขนมดาวในตำนานนะครับ
หนูอยากกิน นี้
ยังเหลืออยู่แล้วครับ
เฮ้ยอันนี้เพิ่งลงกินได้
นี่คือเบนโต คือข้าวกล่องญี่ปุ่นนะครับ
อันนี้ลูกอมอะไรครับ
เลยได้ลืมหมดแล้วตอนนี้
มันคือลูกอมฮอน
นี่คือ
นะครับ
ช้างนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยว
นี่คือ
ได้ข่าวว่ากินบ่อยอยู่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ของแม่ของแม่
ของแม่แล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยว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 
ไม่เคยไม่เคย
ใช่เหรอ
ไม่เคย
อะไร
เออไม่ไม่ขึ้นคนเดียว
นี่นี่คือ ถังน้ำมันเอาไว้เวลาเติมน้ำมันนะครับ
อุ้ยไม่รู้ตัว
เติมยังไงวะไม่เคยเติมตู้อย่างนี้ นี่เอางี้มาแล้วก็เปิด
แล้วก็หมุน
ก็หมุน ได้ครับไอ้หมุนมันจะสูบดันขึ้นมาครับ อ่ากูมั่วถูกแหละ ได้
ก่อนมา ได้ ก่อนมาก็กินมา
ช่วงลัดเลาะรอบบ้าน
คนละครึ่ง
โอ้ยยังยังไม่อ่านเลย
ไปดูตู้เติมน้ำมันดีเซลกัน
ดูแล้ว ดูแล้วเออ
ถ่ายแล้วเหรอ
ถ่ายแล้ว
โอ้โห
หน้าบานปะ
บาน
บานมากปะ
มี
เยอะไหม
ครบ